สวัสดีค่ะ ณ เบื้องหน้านะคะเป็นปราสาทละลมทมนะคะ สำหรับ ปราสาทนี้นะคะก็ยังต้องรอรับการบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อนนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ ก็คงต้องรอทางกรมศิลปากรนะคะ มาบูรณะปฏิสังขรณ์ หลายๆที่ที่เราไปนะคะ มันมีการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วดังนั้นนะคะ เราจึงเห็นว่า ตัวปราสาทมีการก่ออิฐถือปูนอยู่เหมือนเดิม นะคะ แต่ ในการที่เราจะไปปฏิสังขรณ์ได้นั้น นะคะ ตัวนี้จะกลายเป็นแบบนี้ก่อน วันนี้เราก็เลยมาให้ดูพัฒนาการก่อนในครั้งแรกนะคะ ว่าก้อนหินน่ะนะคะ ที่เรียงขึ้นไปตามปราสาทก็จะตกลงมาแบบนี้ ก็คงต้องรอการบูรณะนะคะ ในส่วนเบื้องหน้านี้จะเป็น กำแพงแก้วนะคะ ตามที่ทราบรายละเอียดนะคะ ก็คือที่นี่จะมีส่วนของอาคารสี่ส่วนด้วยกัน ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ นะคะ จะเป็นโคปุระคือทางขึ้น นะคะ สังเกตว่าจะเป็น อยู่บนพื้นที่สูงนิดนึง นะคะ เพื่อเดินทางขึ้นไปที่ตัวปราสาท นะคะ หลังจากนั้นเมื่อผ่าน โคปุระแล้วนะคะ ก็จะมา ในส่วนของห้อง นะคะ จะมาที่ปราสาท องค์ประธาน หลักก็คือตรงนี้ นะคะ และจากการศึกษารายละเอียดของกรมศิลปากรก็คือว่า ในส่วนของหลังจากองค์ประธานปราสาทแล้วก็ยังมีบรรลัย นะคะ ด้านซ้ายและด้านขวา นะคะ สังเกตว่า จะมีที่ซุ้มนี้ค่ะ มีประตูของบรรลัยนี้อยู่ นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ผ่านจากตรงนี้ไป ที่รอบนอก ก็จะเป็นกำแพงแก้วค่ะ ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็คือในส่วนของก้อนหินของประธานปราสาท นะคะ องค์ประธานปราสาทก็คือยังตกลงมาอยู่ ยังไม่ได้รับการปฏิสังขรณ์เนาะ นะคะ แต่เราก็ขอ ให้ทางกรมศิลปากร มาบูรณะปฏิสังขรณ์เราจะได้เห็น องค์ปราสาท นะคะ ที่มีความสวยงามดังเดิม เพื่อให้เราได้เห็น